สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนหน่วยการเรียนที่สองของของเราเลยดีกว่านะคะ ชื่อว่านาฏยศัพท์และภาษาท่าค่ะ นักเรียนรู้จักบ้างไหมคะ นาฏยศัพท์และภาษาท่า ครูบิวจะบอกให้ฟังว่าวันนี้ทุกคนจะต้องรู้ทั้งนาฏยศัพท์และภาษาท่าและต้องทำให้ได้นะคะ หน่วยการเรียนแรกย่อยที่เราจะต้องเรียนก็คือ นาฏยศัพท์ค่ะ นาฏยศัพท์คืออะไรทราบไหมคะ บางคนอาจจะทำเป็นแล้ว แต่ไม่รู้ว่านี่คือนาฏยศัพท์ บางคนก็คิดว่า คืออะไรนะ นึกไม่ออกสักที อ่ะ นาฏยศัพท์นะคะก็คือศัพท์เฉพาะทางนาฏศิลป์ใช้เพื่อฝึกหัดค่ะ เหมือนนักเรียนเรียนภาษาไทยนะคะครูจะเปรียบให้ฟัง ก่อนที่เราจะพูดได้เขียนชื่อตัวเองได้ นักเรียนต้องเรียนอะไรก่อนคะ พยัญชนะใช่ไหมคะ แล้วก็สระ เหมือนกันค่ะ นาฏศิลป์ เปรียบว่านาฏยศัพท์เป็นพยัญชนะ เข้าใจไหมคะ อ่า อย่างเช่นคำว่า จีบ นักเรียนจำได้จำได้ไหมคะว่าจีบมีอะไรบ้าง จีบก็จะใช้นิ้วโป้งและก็นิ้วชี้นะคะ แบบนี้นะคะ มาชิดกัน อ่า ทีนี้จีบมันมีหลายแบบ จีบคว่ำก่อนค่ะ แบบนี้เรียกว่าจีบคว่ำ นักเรียนดูครูบิวนะคะ ครูบิวจะหักข้อมือทุกครั้ง บางคนจีบแบบนี้ไม่มีนะคะ เวลาเรียนนาฏศิลป์นะคะ จะต้องหักข้อมือเสมอ ต่อไปจีบหงาย หงายข้อมือขึ้นแล้วหักค่ะ อย่าทำแบบนี้นะคะ บางคนจีบแล้วมือเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่สวย ตึงนิ้วเข้าไปค่ะ หักข้อมือ ต่อไปท่าที่สอง ตั้งวง ทีนี้ตั้งวงก็จะมีทั้งหมด สาม ระดับ ลำดับแรกก็คือ ระดับวงบนนะคะ ผู้ชายจะอยู่บริเวณศีรษะนะคะ ผู้หญิงจะลดลงมาเป็นหางคิ้ว บางคนงงว่าเราจะวัดหางคิ้วยังไง ครูเห็นนักเรียนหลายคนนะคะทำแบบนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ ครูจะบอกทริคอย่างหนึ่งนะคะ ผู้หญิง เวลาที่เรารำ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขยับมาข้างหน้านิดนึง เอาวงเข้ามานิดนึง เพื่อที่เราจะได้เห็นแล้วก็ใช้สายตานะคะ กะดูว่าเรามองปุ๊บเราจะเห็นปลายนิ้วของเราเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า วงบนของผู้หญิงนะคะ วงบนของผู้ชาย ต่อไป วงกลางทำเหมือนกันทั้งคู่ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ คือระดับไหล่ ขนานที่ไหล่ของเรานะคะ วงกลาง ต่อไป วงล่าง วงล่างนะคะ บางคนบอกว่า อยู่ตรงสะดือ อ่ะ ก็ใช่ แต่ที่เรียกกันให้ถูกต้องก็คือ ระดับชายอก คือหัวเข็มขัดของเราเนี่ยค่ะ ให้เรียกว่าระดับชายพก นักเรียนต้องหักข้อมือทุกครั้งนะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อไป ล่อแก้วนะคะ ล่อแก้วก็จะมีทั้งสามระดับได้เหมือนกัน เราจะใช้นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วกลางนะคะทำชิดกันใช้ตรงปลายนิ้วมามาชนกันให้เป็นวงกลมนะคะ แล้วชูนิ้วที่ตึงก็จะมีนิ้วก้อย นิ้วนางแล้วก็นิ้วชี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ล่อแก้ววงบน ล่อแก้ววงกลาง ล่อแก้ววงล่าง ง่ายๆเองเข้าใจไหมคะ ต่อไป นาฏยศาสตร์เท้านะคะ ดูครูบิวนะคะ ตัวพระนะคะ เปิดปลายเท้านะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วเวลาที่จะยกเท้า เขาเรียกว่าประเท้าก่อน เราจะใช้ตาจมูกเท้านะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าจมูกเท้า เอาจมูกเท้านะคะ แตะที่พื้นแบบนี้ค่ะ นี่คือการแตะนะคะของการรำนะคะ แต่พอเราจะยกปุ๊บ ให้เราอ่ะ ถ้าเราจะยกเท้าขวา ให้เราเอาเท้าขวามาข้างหน้าเท้าซ้ายครึ่งหนึ่ง แล้วย่อ พอย่อปุ๊บ เข่าจะแยก ย่อปุ๊บแล้วก็ปะเลยค่ะ ยก นิ่ง ได้ไหมคะ ตัวนางนะคะ ไม่ต้องแยก ตัวนางเท้าชิดนะคะ เหมือนกันค่ะ ลากไปข้างหน้า แล้วก็ย่อ ประ ยก แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการก้าวข้างของตัวพระ สมมุตินักเรียนยกมาแบบนี้นะคะ ของตัวพระ ทีนี้ ยืดก่อนค่ะ ยืด ก้าว ก้าวข้างๆ เท้าข้างที่เราก้าวจะต้องเป็นแนวนอน เท้าที่ยืนยังเหมือนเดิม แต่เท้าที่เราก้าวเราจะไม่ก้าวเยอะเกินไป เราจะต้องเอามาวางข้างๆตรงพอดีกับปลายนิ้วที่ยืนนะคะ แล้วย่อ นิ่ง นี่คือก้าวข้างนะคะ ต่อไปก้าวข้างตัวนาง พอเรายกใช่ไหมคะ ยืด ข้างๆ ตัวนางจะขยับปุ๊บ แล้วก็เอียงลำตัวนะคะ กดลำตัวลง เพื่อความอ่อนช้อยสวยงาม ได้ไหมคะ ทำแบบนี้สองข้างนะคะ ค่ะ เป็นยังไงคะ นาฏยศัพท์ที่ครูบิวให้ความรู้ไปง่ายไหมคะเด็กๆ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการลักคอบ้าง นักเรียนดูนะคะ เวลาที่เราเอียงนะคะ ขวา ซ้าย ปกติอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะสอนนะคะ ลักคอพระนาฏศิลป์ ลักคอ ลอลิง ไม้หันอากาศ กอไก่ คอควาย ออ่าง ลักคอนะคะ นักเรียนฝึกแบบนี้ค่ะ กำมือทั้งสองข้างนะคะ พอนักเรียนจะลักนะคะ นักเรียนก็กดแบบนี้นะคะ หนึ่ง ไหล่ที่ยก อันนี้คือไหล่นี้คือจะต้องกดต่ำนะคะ มือที่ต่ำไหล่ก็ต้องต่ำด้วย มือที่สูงไหล่ก็ต้องสูงกว่า แต่ไม่ต้องแบบนี้นะคะ ไม่ แบบนี้ผิดนะคะ แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เร็วขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ง่ายไหมคะ ต่อไปโยตัวค่ะ ครูบิวจะก้าวแบบนี้เขาเรียกว่าก้าวหน้านะคะ แล้วเวลาโยตัวเท้าสะเอว น้ำหนักโยมาข้างหน้านะคะ ดูนะคะ หนึ่ง น้ำหนักมาขาหน้าแล้วใช่ไหมคะ ไปข้างหลัง สอง สาม สี่ ห้า หก ง่ายไหมคะ ทำเหมือนกันพระนางนะคะ ต่อไปกล่อมหน้า นักเรียนทำแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆหัน แล้วหมุนนะคะ แบบนี้นะคะ เร็วขึ้นค่ะ แบบนี้เรียกว่ากล่อมหน้านะคะ นักเรียนพอจะรู้นาฏยศัพท์เบื้องต้นบ้างแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ครูบิวจะบอกว่าเหมือนเราเรียนผสมคำอะค่ะ พอเราได้ในส่วนของท่าแล้ว คราวนี้มันจะมีชื่อท่า ครูบิวจะยกตัวอย่างชื่อท่าง่ายๆนะคะ เอามาสองท่าละกัน ท่าแรกชื่อผาลา ท่าที่สองชื่อจีบยาว อ่า นักเรียนดูนะคะ ผาลานะคะ อันนี้มีนาฏยศัพท์ข้อใดคะ เห็นไหมคะ มีจิ แล้วก็มีตั้งวง ประ ยกเท้า ม้วนมือ เห็นไหมคะ นักเรียนจำไว้นะคะว่าท่านี้คือท่าผาลา ส่วนตัวพระนะคะ ปึ๊บ ง่ายไหมคะ ต่อไปท่าจีบยาวท่าสุดท้ายนะคะ จีบคว่ำแล้วก็วงหงาย เราจะประเท้าขวานะคะ ลากเท้าไป ย่อ ประ ยืด เห็นไหมคะ มีอะไรคะนาฏยศัพท์ จีบหงายกับตั้งวงบน ตัวนางนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนางก้าวไปข้างหน้าแบบนี้ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูบิวคิดว่านักเรียนนะคะ น่าจะพอที่จะรู้พื้นฐานเกี่ยวกับภาษาท่านาฏยศัพท์บ้างแล้วนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนจำให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่รู้นาฏยศัพท์เลย หรือไม่รู้ภาษาท่าเลย จะทำให้เราล่ะรำไม่ได้เราจะไม่เข้าใจนะคะ สู้ๆนะจ๊ะเด็กๆ บ๊ายบาย